สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่โบวี่ของสิบสี่ทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะหมอโบก็ มาสวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นช่วงที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ในช่วงของการอัดคลิปนี้นะคะ ก็ ขอมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่ง สมาชิกท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมมารับฟังมาดูนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วที่แล้วที่สำคัญนะคะ อขอให้อะไรที่เคยเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ไหลผ่านไปปลิวไปกับสายลมหรือว่าสายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ เงินทอง ความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียง แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ รวมไปถึงความ อุดมสมบูรณ์นะคะ เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยทุกอย่างจงเกิดกับคุณนะคะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กับการที่ทุกท่านนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะ ได้ติดตามกันมาตลอด สาม ปีนะคะ ครบ สาม ปีเต็มพอดีเลยนะ ช่วงที่หมอโบอัดคลิปนี้นะคะ ก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ Merry Christmas หรือว่า Happy New Year ก็ช่วงนี้ก็อัดคลิปให้ทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็ได้รับแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กับการที่ จะ guideline นะคะ ดวงนะคะ ทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ pick a card นะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าช่องของหมอโบเป็นช่องที่ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็บวกกับการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ เพื่อนำไป adapt ใช้นะคะ ก็ยินดีมากแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่พี่น้องทุกคนนะคะ เห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตเนาะ ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ โอเค ไงไปติดตามรับฟังแล้วก็ชมคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ อ่ะ มาต่อกันนะคะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงดีของคุณประจำเดือนธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาดูว่า มาดูกันนะว่า คุณจะมีโชคดีอะไรไหมนะคะ ในเดือนธันวา แล้วมีสิ่งดีอะไรที่รอคอยคุณอยู่ หรือว่า เอ่อ มีเรื่องราวใดที่ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอก อยากจะเตือนคุณนะคะ กับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ เร็วจนแบบโอ้โห ปีหนึ่งแป๊บเดียวเองเนาะ หมอโบจะใช้ไพ่สำรับนี้ให้นะคะ สำหรับชาววันศุกร์นะ โอเค ชาววันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มี มีเสน่ห์แล้วก็มีการวางตัวที่ดี จิตใจก็แบบซื่อสัตย์ ไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะมีแบบเล่ห์เหลี่ยมหรือคิดร้ายกับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ทำให้แบบ เอ่อ ไม่ค่อยจะหาอุปสรรคหรือว่าเขาเรียกอะไร เป็นคนที่น่าเชื่อถือ ไม่ค่อยมีผิดกับใคร ดังนั้นความยุ่งยากมันก็เลยไม่ค่อยเข้ามาหาตัวเยอะนะ เออ คือการวางตัวของเขาอ่ะ จะเป็นการวางตัวที่ดีอะค่ะ สำหรับชาววันศุกร์ อืม แต่ส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องที่วุ่นวายจากคนอื่นนำมาให้คุณนะเนาะ ใช่ไหมคะ บางครั้งจะต้องทำใจอ่ะ เออ ว่าไม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่ตัวเองคิดนะคะ หรือว่า อ่า เหมือนคุณจะต้องการ บางสิ่งบางอย่างในลักษณะความสุขความสงบทางใจอ่ะ อืม หาก สมมติว่าหากเรานะคะ ไปกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าวางระเบียบแบบแผนอะไรที่มันมากนัก อ่า มันจะเป็น มันจะเป็นที่ลำบากแก่คนปฏิบัติหรือว่ากับตัวเองนะคะ หรือว่าพลอยสร้างข้อผูกมัดให้เกิดความยุ่งยากได้นะ กับคนรอบตัว กับเพศตรงข้าม หรือคนเกิดวันศุกร์มักจะได้รับ เอ่อ การต้อนรับนะคะ ที่ดี นะคะ ส่วนใหญ่นะ จะเป็นคนที่แบบ เออ คนอื่นเขาก็ต้อนรับขับสู้เราดี เวลคัมดีนะคะ อืม แต่คุณจะเป็นคนที่ในเรื่องของหน้าที่การงานน่ะ ก็ อาจจะเป็นคนที่ <laughs> บางครั้งมันเฉื่อยอะค่ะ เออ ในเรื่องของงาน โดยเฉพาะบาง บางช่วงเวลามันอาจจะเป็นแบบงานสะสมนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ เออ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะแสดงออกนะคะ มักชอบดู อ่า อยู่ ไม่ค่อยชอบแสดงออกความสามารถให้คนอื่นเห็นสักเท่าไหร่นะคะ จนกว่าคนอื่นจะร้องขอคุณถึงจะลงมือทำอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูสิคะว่า ดวงดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างไหมในเดือนธันวาคมนะคะ ทำไมไพ่สำรับนี้เป็นแปลกๆ อันนี้ให้สีฟ้านะ สีวันเกิดของคุณนะคะ โอเค The Lover ว้าว หนึ่งถ้วยค่ะ The Star โอ้ย ไพ่สวยนะเนี่ย Five of Wands The World Strength King of Wands Death Six of Cup ว้าว The Sun ค่ะ สุดยอดนะคะ การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของคุณเป็นไปได้แบบ มี The Sun เข้ามาก็คือแบบโอ้รอดแล้ว <laughs> มี The Sun มี The Star นะคะ มี The Lover The Death หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ห้า โห เดี๋ยวนะ หมอบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ชาววันศุกร์ อิทธิพลแบบแรงมากนะคะ คือมีเหตุเกิดขึ้นแน่นอนแหละ แต่มันเป็นเหตุที่ดีอะค่ะ <laughs> มันเป็นสถานการณ์ มันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคุณ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการเริ่มต้นความรักโอกาสเข้ามา ชื่อเสียงโชคลาภ ความสำเร็จเข้ามา คุณกำลังจะได้รับของขวัญจากจักรวาลนะคะ เป็นสิ่งที่แบบ ให้รางวัลคุณนะคะ เออ หนึ่งถ้วยกำลังมาแล้ว โดยเฉพาะความรักจะสมหวังค่ะ หกดาบ แปดถ้วย ห้าเหรียญ อ่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ ไพ่เราเยอะเนาะ ไพ่เราเยอะนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ คือเดือนนี้เป็นเดือนที่ คุณมีออร่ามากๆนะคะ คุณรู้สึกมีความสุขอะ มีความสุข The Lover โดยเฉพาะความสุขกับความรัก คุณจะมีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้นะคะ เออ โอ้ power นะคะ อันนี้เป็น พระศิวเทพนะคะ หมายเลขหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ หมายเลขหนึ่ง โอเค The Lover นะคะ เป็น โอ้โห บางคนอาจกำลังที่จะตกหลุมรักก็ได้นะคะ แต่ว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของของความรักเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะคะ คุณได้ หลุดพ้นจากพันธนาการที่ไม่ดีแน่นอน ความรักใหม่กำลังจะเข้ามา โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ต้องยินดีด้วย คุณกำลังจะได้เจอ ไม่ใช่ความรักธรรมดา คุณกำลังจะได้เจอแบบจักรวาลเขาส่งคนนี้มาให้คุณ เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณร้องขอ หรือ manifest เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อยู่ชาววันศุกร์กำลังจะมีคนเข้ามามอบรัก เขาเป็นคนดีอยู่นะคะ แล้วก็ คนนี้สามารถเป็น soulmate twin flame คุณได้นะคะ อืม พลังงานของคุณน่ะ หมอโบบอกแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป Energy ดีมากนะคะ ในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของคุณเนี่ย เอาละค่ะ ขึ้นมาเป็น The Lover ใครที่กำลังโสดจะได้พบเนื้อคู่หรือคู่รักนะคะ จะได้พบแบบ กัลยาณมิตรก็ได้ ถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้สนเรื่องนี้นะฉันแต่งงานแล้ว คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรนะคะ รุ่นน้องรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยสมัยเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ มันเป็นไพ่ระหว่างการที่จะต้องเลือกก็ได้ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คนสองคนทางสองทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณจะมีความสมดุลขึ้นนะคะ ทางด้านแบบอารมณ์ ทางด้านจิตใจ คุณจะมีความสุขขึ้น เพราะว่าทำไมมันเป็นความสุข มันเป็น The Sun นะคะ แล้วก็ The Star ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มันติดติดขัดขัดมาก่อนหน้านี้ในปีหกสี่นะคะ คุณอาจจะกำลังเจอสิ่งที่ไม่ดีอยู่นะ ตอนนี้ถึงเป็นช่วงเวลาที่คุณเข้ามาดูก็ตาม มันยังมีความหนักๆ มันยังมีความเหนื่อยๆอยู่เลยค่ะหมอโบ มันไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ย อย่าพึ่งสิ คุณกำลังจบบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังเริ่มบางอย่างเนี่ย ในช่วงปลายปีคุณเริ่มอะไรมาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วคุณน่ะกำลังจะได้รับการตอกย้ำว่า เฮ้ย สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันโอเคนะ คุณจะสำเร็จ คุณเป็นแบบว่า Nine of Wands นะคะ คุณอาจจะ busy ในเรื่องของการงาน แต่ภารกิจในเรื่องของการงาน คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุน งานที่เป็น โซเชียลเน็ตเวิร์ก หรืออะไรก็ตามที่ทำ จะออกสื่อหรือว่าจะโปรโมทอะไรเนี่ย จะดีมากๆ มีชื่อเสียงโด่งดังได้ เป็นที่รู้จักนะคะ เกี่ยวกับผลงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำ นะคะ ในช่วงปลายปีส่งท้ายเนี่ยนะคะ ดีมากๆ แต่คุณจะต้อง strong นะคะ คือมีความเป็นผู้นำมากขึ้น คุณจะแบบว่าเฮ้ยมีความ strong new look อ่ะ เออ เป็นบุคคลที่แบบเฮ้ยมีความแข็งแกร่ง ประสบความสำเร็จ น่าเกรงขามอะไรไปซะอย่างเงี้ย แต่คุณมีการจบแน่นอน หมอบอกไม่รู้คุณจบอะไรมา มี The World มี The Death ขึ้นมายืนยันว่าเฮ้ยคุณจบแน่นอน บางคนจบการศึกษา บางคนจบโครงการ จบโปรเจกต์ หรือว่าออกจากงาน ออกจากงานมาก่อนหน้านี้ ปลายปีคุณได้งานมาแล้วนี่ หรือว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้ ได้งานใหม่เข้ามานะคะ เอาล่ะ บางท่านการเงินเนี่ยหาเงินยากเหนื่อยซะเหลือเกินนะคะ หรือว่ามีความขาดแคลนเกิดขึ้น แต่ The Sun มาค่ะ ปลาย เนี่ยปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีโอกาสอย่างมาก โชคดีในเรื่องของความรัก มีปาฏิหาริย์หลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณ พรที่ขอไม่รู้คุณขออะไร แต่พรพรนั้นจะสำเร็จนะคะ มี The Sun เข้ามายืนยัน The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ใน Major Arcana หมายเลขสิบเก้าเนี่ยนะ เออคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มันรอคอยเราอยู่นะคะ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความหวัง พลังศรัทธา แต่มันก็เป็นไพ่อีกหนึ่งใบของการแต่งงานได้ ไม่รู้ว่า บางคนก็อาจจะลงเอยด้วยการแต่งงานหรือว่าการมั่นหมายกันก็ได้นะคะ เออ ในช่วงปลายปีเดือนธันวาคมเนี้ย อือหือ มาดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ สำหรับชาววันศุกร์เนาะ Power คุณได้ power นะคะ ก็คือพละกำลังนั่นเอง พระศิวะเทพ เป็นตัวแทนแห่งความฉลาดเฉลียวนะคะ การเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นหรือว่าริเริ่มความสร้างสรรค์ทักษะฝีมือในการทำงาน เยี่ยมมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ว่าคุณทำอะไรอ่ะ คุณใส่ไฟ คุณมี passion กับมันนะคะ และคือคุณมีมันตรงเนี้ย มันจะออกมาในทิศทางที่ดีมาก แล้วคุณมีความตั้งใจ มุ่ง มุ่งมั่นมากๆอย่างเงี้ย แล้วคุณทุ่มเทสุดยอดทั้งกายทั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องออกมาแบบเป็นรางวัลแห่งจักรวาลแน่นอนนะคะ การเรียนก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบของไพ่แห่งการศึกษาก็ได้นะคะ ก็คือมีไพ่แห่งการเรียนเกิดขึ้นสองใบใหญ่ๆด้วยกัน ดังนั้นหมอโบมองว่าการเรียนการศึกษานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นกัน ประสบความสำเร็จนะคะ ถึงขั้นแบบจบการศึกษาหรือว่าได้รับทุนก็ได้นะ ได้รับทุนก็ได้ การศึกษานะคะ อาจจะได้ไปศึกษาวิชาที่แปลกๆใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างเงี้ย เออ หน้าที่การงานนะคะ คุณจะมีพลังในการทำงาน หรือว่ามีพลังที่จะทำอะไรได้มากมากเลยค่ะ Knight of Wands นี่เกิดขึ้นด้วยนะคะ คุณจะมีแบบโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ได้เริ่มงานใหม่ที่ใหม่ หรืออะไรก็ได้ที่บางที่คุณอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เรียนมา แต่คุณไปจับแล้วคุณถนัดอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วคุณสามารถทำได้ หรืองานอะไรก็ได้แหละ คุณจะสามารถที่จะกอบโกยได้ เอากำไรก็ได้นะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่ดี สื่อสารออนไลน์ประชาสัมพันธ์นะคะ หรือว่าออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย นักพยากรณ์ก็ได้นะ ยิปซีก็ได้นะคะ หรือแบบมีถ้าใครที่ทำแบบเกี่ยวกับยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นศาสตร์อย่างนี้อยู่นะคะ เออ นักพยากรณ์ นักข่าว นักแปล หรือว่าครูบาอาจารย์เภสัชสัตวแพทย์หรืออะไรก็ตามนะคะ อาชีพแพทย์อย่างเงี้ย หรือบรรณารักษ์ หรือครูเภสัชกร เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ คุณจะเห็นถึงความสามารถความถนัดของคุณ หรือบางอย่างคุณไม่ถนัดคุณไปทำแล้วคุณจะรู้ทางของคุณได้อะ เออ มีศักยภาพมากอย่างเงี้ยเดือนนี้คุณจะเป็นเดือนที่มีเซนส์รับรู้อะไรบางอย่างได้มากเลยนะ เอาล่ะ การเงิน <laughs> การเงินต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากๆ มีโชคเข้ามา เงินมาไม่ขาดสายอะค่ะ เงินมา มาจากไหนก็ไม่รู้ ก่อนหน้านี้เงินหายากลำบากนะคะ ลำบากมากๆนะคะ มันขาดแคลนอะเนาะ เออ แต่จะมีคนช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้ หรือคุณจะมีโชคลาภก็ได้นะคะ โชคลาภกำลังมาค่ะอืม ในเดือนนี้ เงินมาเยอะนะคะ คุณจะใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ควรที่จะบริหารจัดการให้รอบคอบนะคะ เก็บสะสมเอาไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินบ้างนะคะ ต้องระวังนะคะ คิดก่อนใช้อย่างเงี้ยนะ อย่าตามใจตัวเองให้มากเกินไปนะคะ ในเรื่องของความรักบ้าง ความรักขอให้ความรักค่ะ การเงินดีมากค่ะ มี The Sun เข้ามาก็คือจบเลยไม่ต้องนั่นมาก <laughs> การเงินดีมามากกว่าหนึ่งถึงสองทางแน่นอน มีคนจะเอาเงินมาให้ บางคนมีเกณฑ์จะได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่ๆ หรือของขวัญถูกใจอ่ะ คุณจะได้ของขวัญถูกใจนะคะ เดือนธันวา มีคนรักเอามามอบให้ หรือมีคนมอบให้อย่างเงี้ย Guardian of Earth ความรักความสัมพันธ์จะมีความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงและก็ยั่งยืนนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แบบไหนระดับไหนสถานะใด เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น karmic relationship คู่กรรมค่ะ กรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะคะ มันเป็นแบบว่าเราเคยทำอะไรร่วมกันไว้ อาจจะเป็นกรรมดีก็ได้นะ หรือกรรมไม่ดี มันขึ้นอยู่กับพวกคุณ การกระทำของแต่ละบุคคลแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยาก เราจะได้ในสิ่งที่เป็น คุณเป็นยังไง คุณก็ดึงดูดคู่คุณมาอย่างนั้นแหละ อืม เอาละค่ะ อีกหนึ่งใบ Love yourself เดือนนี้จะต้องแบบรักตัวเองเยอะๆนะคะ เปย์ตัวเองเยอะๆ อยากทำอะไรก็ทำ คุณอาจจะแบบใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยลืมตัวก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเปย์เยอะ เปย์คนรัก อย่างเงี้ย เอาละค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นแบบความรักที่มันมี passion มันยั่วยวน มันแบบลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ย มีความแบบเสน่หาซ่อนอยู่อย่างมากมายนะคะ เออ สุขภาพเดือนนี้แข็งแรงดีนะ สุขภาพนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วง มี The Sun มานะคะการเดินทางดีไหม การเดินทางดีค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุอะไร บางคนมีเกณฑ์เดินทางนะคะ แต่หมอโบว่า หมอโบไม่รู้ว่าบางท่านนะคะ ชาววันศุกร์จบเลิกลาความสัมพันธ์ออกจากงานอะไรมา แต่ไม่เป็นไร คุณกำลังจะรอ ถ้าคุณรอคุณจะได้งาน คุณจะได้ความรักใหม่ค่ะ อืม ความรักใหม่เข้ามา การงานใหม่เข้ามา มีแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาทั้งนั้นมาแทนที่อ่ะ เนี่ย ความรักมาแล้วนะคะ ความรักมาแล้ว พลังงานสีเขียวเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำซะ เชื่อมั่นใน The Sun เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดด้วยนะคะ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ ในเดือนนี้สำหรับคุณเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องอ้าแขนรับ เปิดใจรับ เชื่อมั่นว่าคุณจะได้ คุณจะต้องได้ คุณจะเห็นว่ามีพลังงานออร่าเยอะแยะมากมายหลายสีนะคะ ที่มาตกกระทบบนร่างกายของคุณในเหมือนรูปใบเนี้ยนะคะเขากำลังแบบว่าแผ่ร่างของตัวเองเพื่อจะโอรับเอาแบบสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะเป็นเหมือนคนคนนี้แหละ ในเดือนธันวาคมอะนะคะ ดังนั้นจงแบบ สิ่งพิเศษนะคะ ก็คือเนี่ยอยู่สถานที่ที่ธรรมชาตินั่งสมาธินะคะ เรียนรู้ที่จะเข้า ถึงความเป็นธรรมชาตินะคะ นึกถึงสิ่งที่เคยผ่านมาอะไรที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง ความสูญเสียบางอย่าง ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ เนาะ อยู่กับแบบบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติจะทำให้คุณมีพลังมี energy มากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะดึงดูดความรักมากๆเลยนะในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักในครอบครัวหรือว่าความรักแบบเพศตรงข้ามจะดีมากๆด้วย หรือคนที่มีคู่อยู่อะความรักแบบมีความสุขมากๆอะในเดือนนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่า มีอะไรอยากจะเตือนไหมมีไพ่ ไพ่ของแสงสุขแสงสุขนะ วันที่ดีที่สุดของคุณก่อน วันที่ดีที่สุดของคุณนะ อืม วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันศุกร์ค่ะ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันศุกร์นะ แบกโลกไว้ทั้งไว้ <laughs> ความเหนื่อยนะคะ คุณอย่าผูกทุกอย่างไว้กับปัญหานะคะ เนี่ย คุณไม่เป็นอิสระ จะต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ เนี่ย ในนี้ก็มีนก ในนี้ก็มีนก หมอโบมองว่าคุณจะต้องปล่อยแบบสัตว์มีปีก หรือว่าปล่อยสัตว์ที่ถูกกักขังอยู่ให้เป็นอิสระ ปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระเพื่อตัวเองจะได้เป็นอิสระ เราก็มีความเชื่ออย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ จะให้ดีก็คือนกนะคะ ปล่อยนกก็ได้นะ ถ้าใครทำได้ก็คือทำซะอะไรไม่เหลือบากกว่าแรงอะเนาะ ใบแดงค่ะ ใบแดง ระวังการทำผิดกติกาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เอาค่ะรวยค่ะรวยเงินมา เงินมารัวๆค่ะ วันศุกร์รวยมาก อ่าอย่างที่บอกนั่งสมาธินะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าวิปัสสนากรรมฐานสวดมนต์ข้ามปีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณทำได้ มันจะเสริมบารมีสิริมงคลกับชีวิตของตัวเองนะ ความรักปังมากค่ะ มีแต่ความสุข ทำบุญเท่าที่ตัวเองทำได้นะ ทำเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีเสริมเสบียงบุญ เวลาเราบุญไม่เหลือเราอย่าไปโทษใคร คุณไม่เคยเติมบุญ คุณไม่เคยทำบุญ คนอื่นได้ทำไมฉันไม่ได้ เห็นคนอื่นคอมเมนต์ อ้าว ทำไมเขาได้ ทำไมฉันไม่เคยมีเลย คุณเคยทำอะไร เพื่อเสริมเสบียงบุญ เสริมบารมีคุณหรือเปล่า คุณต้องนึกถึงตรงนี้นะคะ บางทีได้อาจจะไม่ได้เท่าเขาหรือไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ย คนเราถึงวันเดียวกัน แต่เสบียงบุญไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นก็คือต้องคิดตรงนี้ใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะทำสะสมความดีก็คือต้องทำไว้นะคะ เนาะ อ่า มีอะไรอีกไหม เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศสุดท้ายแล้วค่ะ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะ ว้าว prosperity เหมือนจะมีความสุขอะ สามสิบเจ็ดนะคะ ความสุขเกิดขึ้นนะคะ สี่สิบสาม หรือ สามสิบเจ็ด สายตาเราไม่ดีนะ อ๋อ สี่สิบห้า นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณได้รับพรนั้น คุณได้รับความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิ่งที่คุณขอความสำเร็จในชีวิตนะคะ จากพรบางคนนะขอพรปีใหม่จากท่านพ่อพิฆเนศนะคะ เนี่ย แล้วก็ การเพาะปลูกบางสิ่งบางอย่าง การฝึกฝนบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะอารมณ์จิตใจของคุณ หาความรื่นรมให้กับชีวิตด้วยนะคะ โอ้ยได้พรค่ะ คุณได้รับพรนั้นนะตอนนี้เลยนะคะ หมายเลข สี่สิบสี่ นะคะ คือพร BLESSING คือพรค่ะ พ่อกับลูกมาด้วยกันนะคะ <laughs> คุณได้รับพรนั้นคือทรงพลังคือ power มากๆ The Sun มายืนยันความเป็น power ของ อ่า พระศิวะเทพนะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้ก็คือเป็นบุตรของพระศิวะเทพนะคะ BLESSING คุณได้พรนั้นนะคะ ยังไงยังไงคุณก็คือสุดยอดน่ะ เป็นแบบการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือดีมากๆนะคะ ชาววันศุกร์นะ เอาล่ะ หมายเลขนำโชคหรือว่าหมายเลขไม่ต้องบอกนำโชคนะ มันจะสื่อไปในทางที่ไม่ดี เอาเป็นว่าเลขมงคลแล้วกัน เลขมงคลมีเลขห้านะคะ ในเดือนธันวา มีเลขห้า มีเลขเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดเหรอ ทำไมเจ็ดเยอะจัง ห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่งนะ โอเคนะคะ ก็เจอกันปีหน้า ขอให้ทุกคนจงแบบโชคดี กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความสุข ความรุ่งเรือง พลังงานมหาศาล ปาฏิหาริย์ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันสำนึกรู้คุณ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณ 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 ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ เจอกันปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชาววันศุกร์